เรามาทดสอบการใช้งานระบบนะคะ อันดับแรกเราทำการเปิดเครื่องพิมพ์ หลังจากนั้นคลิกที่ปุ่มแอปนะคะ เข้ามาที่หน้าแอป รอการเชื่อมต่อเครื่องพิมพ์นะคะ เมื่อการเชื่อมต่อเครื่องพิมพ์เสร็จ เรามาที่ ค้นหาเครื่องพิมพ์นะคะ ทำการเชื่อมต่อ เครื่องปริ้นนะคะ เมื่อสถานะ เชื่อมต่อเสร็จ ให้เราคลิกที่ปุ่มทดสอบเครื่องพิมพ์นะคะ เมื่อเครื่องพิมพ์อยู่ในสถานะพร้อมใช้งานให้เรากลับมาที่หน้าเมนูนะคะ เราจะมาดูในส่วนของหวยนะคะ อันดับแรกเราจะมาดูในส่วนของเลขเต็ม ในส่วนของเลขเต็มหน้านี้จะโชว์ตัวเลขเต็มนะคะ ที่ไม่สามารถแทงได้ ในส่วนต่อไปเราจะมาดูในส่วนของ แทงเลขนะคะ ในส่วนนี้เราจะมาดูในการแทงเลข3ตัวก่อนนะคะ คลิกที่ปุ่ม คลิกที่ช่องแทงเลขก็คือระบุตัวเลขที่เราต้องการแทงลงไปนะคะ เป็นเลข3ตัว สำหรับช่องนี้จะเป็นช่องสำหรับ ป้อนยอดแทงยอดเล่นนะคะ สำหรับ ยอดเล่นแทงตรงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นยอดเล่นโต๊ดนะคะ เมื่อระบุตัวเลขเสร็จแล้วให้เราคลิกที่ปุ่มขาย เมื่อคลิกที่ปุ่มขายเสร็จรายการก็จะมาโชว์ข้างล่างถ้าเรา ไม่ต้องการรายการ ใดรายการหนึ่ง ให้ กดแช่ที่รายการนั้นนะคะ แล้วกด ที่คำว่าใช่เพื่อลบข้อมูลดังกล่าวนะคะ ข้อมูลดังกล่าวก็จะลบไปนะคะ สำหรับการแทงเลข2ตัวนะคะ ก็มาที่ช่องเลขเหมือนเดิม กดตัวเลขที่ต้องการแทงนะคะ กดยอดเล่น สำหรับเลข2ตัวนะคะ จะมีราคาเลข2ตัวคูณก็คือเราสามารถใช้ ระบุที่คูณ 4 5 6 ตามที่เราตั้งค่าไว้นะคะ อันนี้จะตั้งค่าไว้ที่ 5 ก็คือถ้าเราแทง 10 ก็จะมาคูณ 5 นะคะ เมื่อเราระบุเสร็จก็คือคลิกที่ปุ่มขายนะคะ รายการก็จะมาโชว์ เมื่อเราตกลงกับโอเคกับรายการดังกล่าวแล้วนะคะ ให้เรากดส่งพิมพ์นะคะ เมื่อเรา กดส่งพิมพ์ รายการดังกล่าวก็จะถูกปริ้นออกมานะคะ ต่อไปเรามาดูที่ รายการเล่นนะคะ รายการเล่นนะคะจะโชว์ ยอดรวม เลขวิ่ง ยอดรวมเลข2ตัว และยอดรวมเลข3ตัวนะคะ ในส่วนนี้ เราสามารถคลิกดู รายละเอียดได้นะคะ เลข2ตัวหมายเลข12บิน ตัวนี้จะโชว์รายละเอียดของบินนะคะ เลข3ตัวเช่นเดียวกันนะคะ นี้จะโชว์รายละเอียด ของ เลขที่เราแทงนะคะ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ หวยหุ้นนะคะ หวยหุ้นก็เช่นเดียวกันจะมีรอบเช้าเที่ยงบ่ายแล้วก็เย็นนะคะสำหรับ การแทงก็ เช่นเดียวกันนะคะ หวยต่างประเทศ ก็มีให้เราเลือกนะคะ อย่างเช่นเราเลือกที่หวยลาวนะคะ แล้ว การแทงก็ เป็น จะ ใช้ แทง เหมือนกันนะคะ